ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเวลาได้แสดงความคิดเห็นว่า ใช่แล้วล่ะ อย่าโกหกไปหน่อยเลย ว่าแต่ลามาริสถ้าสร้างเขตปลอดจิตวิญญาณขึ้นมาล่ะเป็นไง พวกโทรมนาคมจิตวิญญาณนั่นน่ะ มันเป็น skill ที่ใช้รับฟังเสียงจิตวิญญาณเล็กๆที่สถิตอยู่ที่นั้นๆนี่นา ถ้าตรงนั้นไม่มีจิตวิญญาณสักอย่าง พวกเขาก็ไม่มีทางใช้มันได้ไม่ใช่หรือ หลังจากที่เวลาแสดงความคิดเห็นออกมา คนที่ออกความคิดเห็นรายต่อมา ก็หนีไม่พ้นมาซายโยคิอีกเช่นเคย เราไม่สามารถเก็บ item จากอสูรที่ปราบได้มาเป็นของตัวเองเหรอครับ อสูร drop item มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในเกม แต่ในความเป็นจริง ความหมายยังคลุมเครือ แต่แค่เก็บวัตถุดิบหรือหินผนึกเวทจากอสูรได้ เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วแต่ว่า แล้วต่อมาเวลาได้ถามเขาว่า มีความจำเป็นอะไรถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะ คำตอบของมาซายโยคิก็ไม่ได้ซับซ้อนแต่อย่างใด อะก็แบบยาฟื้นฟูน่ะ มันแพงเกินคาดเลยนี่ครับ พวกนักผจญภัย rank สูงๆคงมีเงินเหลือเฟือ จนใช้มันได้อย่างไม่เสียดาย แต่โดยปกติแล้วกลับเลือกที่จะไม่ฝืนแล้วหนีไปแทน หรือไม่คงเป็นเพราะต่อให้ตายในเขาวงกตก็ฟื้นกลับมาได้โดยไม่มีบาดแผล จึงมีคนหวงยาแล้วยอมแพ้อยู่หลายคนเลยทีเดียว ดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าอสูร drop low potion ให้ทุกคนเอาไปใช้ได้อย่างสบายใจจะเป็นยังไงกันนะ อย่างนั้นแหละครับ พอริบรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่า เป็นความคิดที่สมเหตุสมผลดี พวกเขาก็กำลังทำการโฆษณายาฟื้นฟูของประเทศของพวกเขาอยู่พอดี ประโยชน์ใช้สอยของมันจึงค่อยๆแพร่กระจายออกไปทีละนิดทว่าราคาที่ตั้งเอาไว้ก็เรื่องอยู่ทีเดียว มันได้กลายเป็นอุปสรรคทำให้เพิ่มจำนวนลูกค้าได้ยากขึ้น ที่ประเทศของริบูรู low potion คิดเป็น 4 เหรียญเงิน high potion ขายที่ราคา 35 เหรียญเงิน low potion ไม่ได้ขายโดยตรง หรือต่อให้ขายก็คงคิดราคาสูงกว่า 5 เหรียญทอง จึงเทียบเท่ากับ 500 เหรียญเงิน ค่าเข้าพักในโรงแรมที่ถูกที่สุดของประเทศริบูรูอยู่ที่ 3 เหรียญเงินต่อคืน รวมค่าห้องอาบน้ำและค่าอาหารหนึ่งมื้อ จะกลายเป็น 5 เหรียญเงิน หากเป็นพวกโรงแรมราคาแพงดีๆ ที่พ่อค้าชอบเข้าไปพัก ราคาไม่ได้รวมค่าอาหารโดยเฉลี่ยตกอยู่ที่ราวๆ10 เหรียญเงิน เป็นจำนวนเงินที่ผู้มีความสามารถระดับแรงบีหาได้ในเขาวงกตใน1วัน ซึ่งเฉลี่ยได้คร่าวๆ 15 เหรียญเงิน ต่อให้เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการร่วมทีม ก็อาจจะได้ประมาณ 20 เหรียญเงิน ตอนนี้มันอาจจะเป็นเงินที่พอเหมาะพอดีสำหรับการดำรงชีวิตในแต่ละวัน แต่หากต้องเผชิญกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน เงินเท่านั้นก็คงทำให้ร้อนๆหนาวๆอยู่บ้าง เจ็บปวดบ้างละหรือบาดเจ็บสาหัสบ้างละ การมีประกันสังคมอย่างเพียบพร้อมช่างเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับพวกเขายิ่งไปกว่านั้น การดูแลอาวุธและยุทธภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญ เกิดพังขึ้นมาจะไม่ซื้อชดเชยก็คงไม่ได้ ควรซื้อยุทโธปกรณ์ใหม่ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม แถมยังมีเงินที่ต้องเก็บออมเอาไว้อีกต่างหาก การล่าอสูรสำหรับพวกนักผจญภัยแรงต่ำๆนั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญ หากจะทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น มีแต่จะต้องขัดเกลาฝีมือของตัวเองเท่านั้น รายจ่าย4 เหรียญเงินสำหรับพวกเขาจึงถือว่าสาหัสเอาการ ทั้งยังต้องเหลือเงินเอาไว้เข้าไปในเขาวงกตอีก ริบุรุขอเข้าใจความรู้สึกของการชั่งใจก่อนซื้อเป็นอย่างดี ถ้าเจอกล่องสมบัติอาจมีหวังรวยทางลัด แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสามารถเอาไปใช้ได้อย่างสิ้นเปลืองขนาดนั้น แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดว่า ระบบแบบนี้เห็นในเกมบ่อยๆนี่นะ ฉันก็เข้าใจที่มาซาโยคิพูดอยู่หรอก แต่ว่าอสูรในเขาวงกตน่ะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เลยไม่ง่ายที่จะให้พวกเขาพกไอเทมไปด้วย หลังจากที่เขาพูดจบเขาเลยคิดว่า ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปตามใจคนนอก ซึ่งไม่ได้แม้แต่เป็นประชาชนของประเทศนี้ ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ขอริบุรุเองก็อยากทำอะไรสักอย่างอยู่เหมือนกัน แต่อันดับแรก พวกเขาควรใช้ความสามารถฝ่าฟันมันไปด้วยตัวเองเสียก่อน ในเวลาเช่นนั้นก็ยังมีสมาคมอิสระอยู่ พวกริบุรุจะให้ความช่วยเหลือ คนที่ไม่ได้เป็นประชาชนของเมืองนี้อย่างเปิดเผยในฐานะประเทศไม่ได้ น่าเสียดายที่ในความเป็นจริงนั้น ผู้ขาดความสามารถย่อมต้องถูกกำจัด ระหว่างที่ริบุรุกำลังคิดอยู่นั้นก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า เขาว่าทำได้อยู่นะ ขณะที่ริบุรุกำลังคิดตัดใจยอมแพ้ ก็ได้ยินน้ำเสียงไม่คิดอะไรของรามาริสดังขึ้นมา แล้วต่อมาริบุรุเลยถามเธอว่าพูดจริง แล้วรามาริสเลยตอบกลับมาว่า แค่ให้อสูรแรกเกิดกลืนไอเทมเข้าไปซะก็สิ้นเรื่อง พอได้ยินรามาริสพูดเช่นนั้นเขาเลยคิดว่า ถ้ามันสำเร็จพวกเขาก็สามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่าง ทั้งเอาของออกมาจากตัวกล่องสมบัติ หรือกระทั่งเอาขยะออกมาจากอสูร แต่ถึงแม้จะเป็นขยะสำหรับพวกแรงต่ำๆแล้ว มันคือแหล่งเงินทุนดีๆนี่เอง ความมั่งคั่งของพวกเขาจะทำให้วาดฝันถึงอนาคตได้ง่ายขึ้น สภาพแวดล้อมที่ต้องใช้ความพยายาม เพื่อให้ได้ค่าตอบแทนก็เป็นสถานการณ์ในอุดมคติของริบุรุเช่นกัน แล้วต่อมาริบุรุเลยพูดว่างั้นก็ไม่มีปัญหาล่ะนะ ถ้าปราบอสูรแล้วก็มีรายได้ พวกเขาคงจะพยายามกันมากกว่านี้และถ้าเป็นอย่างนั้น การกระจายวัตถุดิบอสูรก็จะยิ่งแพร่กระจายออกไป จนอาจกลายเป็นสินค้าพิเศษของประเทศ หากทำกำไรได้เหลือเฟือแล้ว ก็น่าจะสามารถแบ่งส่วนหนึ่งไปหมุนเป็นสวัสดิการได้ ป่วยไข้ค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดบาดเจ็บสาหัสขึ้นมายังพอรับมือไหว การสร้างระบบประกันสำหรับประชาชนทุกคน เหมือนกับในญี่ปุ่นจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป หากไม่นำระบบนั้นไปใช้เสีย ตั้งแต่ตอนประถาปนาประเทศใหม่ๆ ความรู้สึกไม่เป็นธรรมก็จะยิ่งลุกลามใหญ่โตมากขึ้น ถ้ามันดูท่าทางเป็นไปได้ พวกเขาก็ควรมุ่งทำให้เป็นรูปร่างตั้งแต่เนิ่นๆ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ จะออกกฎกับพลเมืองถึงจุดไหนเหล่าผู้ท้าทายเขาวงกตตลอดจนพ่อค้าซึ่งหลั่งไหลเข้ามากัน ล้วนไม่ได้เป็นพลเมืองของพวกเขา ระหว่างนี้ริมุรุเขาคิดว่าควรจะขึ้นทะเบียนประชากร และจัดการแยกสิทธิ์ให้ชัดเจน ขณะนี้เทมเพสกำลังอยู่ในระหว่างพัฒนา ริมุรุจึงยินดีต้อนรับผู้อพยพอย่างเต็มที่ทว่ากลับกันเมื่อยุคทองของชาติมาเยือน คราวนี้อาจจะเกิดกระแสขับไล่ผู้อพยพขึ้นมา ประเทศคือองค์กรขนาดยักษ์ที่เกื้อกูลกัน เพราะคนเราไม่สามารถอยู่ได้เพียงลำพัง ทุกคนเลยต้องช่วยกันสร้างความเป็นเอกภาพ และดำรงชีวิตร่วมกัน ดังนั้นพวกที่มาแค่อาศัยเป็นกาฝากของประเทศ จึงไม่มีความสำคัญอันใด และริมุรุก็ไม่ได้สนใจอุ้มชู คนที่ขาดสำนึกการอยู่ร่วมกันแบบเป็นกลุ่มด้วยมันยุ่งยากที่จะยอมให้คนต่างหลักการ ความคิดเข้าไปอยู่ในระบบความร่วมมือเดียวกัน รวมชาติและแบกหน้าที่ทำงานเพื่อประเทศเหนือสิ่งอื่นใดคือสิทธิในการรับบริการต่างๆของประเทศ สิทธิในการปกป้องเสรีภาพของตัวเอง ที่ไม่ได้สังกัดอยู่ในประเทศใด ๆ ที่ไร้งานทำ คนที่เลือกไม่ใช่ริมุรุแต่เป็นผู้คนที่แวะเวียนเข้ามาในเทมเพสต่างหาก ถ้าบอกว่าอยากเข้าร่วมสังกัดเทมเพสริมุรุก็ยินดีต้อนรับ แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นจะถือว่าเป็นแขกอีกคนหนึ่งริมุรุไม่สามารถสนับสนุนบริการแบบเดียวกันกับประชาชนได้ จึงต้องทำให้มันชัดเจนเข้าไว้ ดูเหมือนว่าในจุดนี้ริมุรุจำเป็นต้องปรึกษากับริกูรูโดให้เรียบร้อย เรื่องมันก็ทำนองนั้นนั่นแหละริมุรุกำลังคิดเรื่องจริงจังในแบบที่ไม่ค่อยได้ทำนัก แล้วต่อมาเสียงของมาซาโยคิก็ได้ลอยเข้ามาหาริมุรุ จริงเหรอครับ ถ้างั้นเรามาจัดการใส่ยาที่ไม่รู้จักวิธีใช้ หรือพวกอาวุธยุทธภัณฑ์ที่ไม่ทราบประสิทธิภาพปนเข้าไป แล้วให้พวกเขาดูไม่ออกว่าอันไหนเป็นของมีค่ากันแน่จะได้ไหมครับ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่า นั่นสินะ เรากำลังประชุมกันอยู่นี่นา เขารีบพิจารณาคำพูดของมาซาโยคิแล้วเข้าใจริมุรุรู้แล้วว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร แล้วริมุรุเลยพูดออกไปว่าอันนั่นใช่ไหม ที่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรืออาวุธที่ยังไม่ได้ผ่านการประเมิน จะยังใช้ไม่ได้จนกว่าจะได้พิจารณาที่จุดประชาสัมพันธ์น่ะ พอริมุรุพูดไปเช่นนั้นมาซาโยคิเลยตอบกลับมาว่า ใช่ใช่ใช่แต่ปกติก็คงไม่มีใครดื่มยาที่ตัวเองไม่รู้สรรพคุณได้หรอก พอมาซาโยคิพูดจบริมุรุเลยพูดอีกว่าไอ้คนที่ดื่มมันก็อาจจะมีอยู่ ถ้าผสมยาพิษจะกลายเป็นกับดัก และจะเป็นการเตือนให้ผู้คนสังเกต จนเป็นนิสัยไปอีกด้วย พวกเราต้องดำเนินการเรื่องนี้ให้ได้นะ พอริมุรุพูดจบมาซาโยคิเลยพูดอีกว่า ถ้าเป็นพวกเครื่องป้องกันต้องสาปคงยากไปหน่อย แต่อาวุธเวทมนต์แลดูน่าสนใจดีครับ ให้พวกเขาคิดว่ามันเป็นขยะ แต่พอพิจารณาดูดีๆ ถึงจะเผยเนื้อแท้ออกมาอะไรอย่างนั้น พอมาซายุคิพูดจบริมุรุเลยพูดอีกว่านั่นน่ะเยี่ยมไปเลย นอกจากขยะจะไม่ถูกทิ้งแล้ว พวกเขายังจำเป็นต้องออกมาข้างนอกเขาวงกตเพื่อตรวจสอบมันอีก ริมุรุและมาซายุคิต่างเมามันกับความรู้ในเกม แนวคิดที่น่าจะทำได้จริงกลับผุดขึ้นมาเกินคาด ทำให้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา ลาบริสกับเวลล่าฟังบทสนทนาของพวกเขาอยู่ ก็คงมีสีหน้าตื่นเต้น แล้วต่อมาลาบริสเลยพูดว่า ถ้าจะซ่อนสภาพที่แท้จริงแล้วก็เวทหลอนปราสาทของข้าน่าจะทำได้นะ ตามด้วยเวลล่ากาฮ่าฮ่า ได้เห็นสภาพของพวกผู้ท้าทายเดี๋ยวดีเดี๋ยวเศร้าใจข้าเองก็เนื้อเต้นไปหมดแล้ว คราวนี้ต้องสนุกแน่ๆ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าคืนเคียงกันจังเลยนะสองคนนั้นก็ด้วย ต่อมาโยไมเลยพูดว่า พวกชุดเกราะขยะน่ะกินพื้นที่สัมภาระจะตาย ยังไงพวกเขาก็ต้องเอาของออกมาขายในเมืองอยู่ดี ผมว่าของอย่างนกหวีดคืนถิ่นคงจะขายได้มากขึ้นไปอีกนะครับ คนที่แสดงความคิดเห็นตรงกับหลักการความเป็นจริงคือโยไมซึ่งมันก็ถูกอย่างที่เขาว่าลังเลว่าจะทิ้งอาวุธหรือเครื่องป้องกันที่ยังไม่ได้พิสูจน์ดีไหม ถ้าทำให้คิดได้ตามนั้น ก็คงจะปั่นหัวพวกหวังแต่ของดี แล้วเอาแต่ดำดิ่งอยู่ในเขาวงกตได้ ผู้ริมุรุได้เข้าทุกครั้งที่พวกเขาเข้าไปในนั้นจำนวนครั้งเข้าออกจึงเพิ่มขึ้น ยังสัมพันธ์กับผลกำไรด้วยมิหนำซ้ำคนที่สนุกไม่ได้มีแต่พวกเขาเพียงอย่างเดียว ยังไม่ได้ผ่านการวินิจฉัย เรื่องนี้มันทำให้มีอิทธิพลน่าดึงดูดใจเป็นอย่างยิ่งความสนุกของมันอยู่ที่รอลุ้นผลประเมินไปพร้อมกับความตื่นเต้นและหัวใจที่กระเด้งกระดอน เป็นอาการตื่นเต้นราวกับสารเสพติดในสมองจะหลั่งไหลออกมา ของที่นึกว่าเป็นขยะกลับกลายเป็นสมบัติอันล้ำค่า หรือต่อให้เป็นขยะจริงๆ ก็ทำให้มันได้รับความสำคัญริมุรุคิดว่ารางวัลใหญ่ไม่ต้องมีเยอะก็ได้ แต่ให้เอาส่วนนั้นมาเพิ่มใน Roll Potion แทนทำแบบนั้นจะเป็นการช่วยเหลือพวกคนแรงต่ำๆด้วย ตอนนี้แหละที่เป็นหัวใจสำคัญของการปรับปรุง แล้วริมุรุเลยพูดว่าเข้าใจละอีกเดี๋ยวก็ถึงขั้นตอนนั้นแล้วสินะ แล้วมาซาโยคิเลยพูดว่า ไอ้เจ้าการอัปเดตใช่ไหมครับ พอริมุรุพูดออกมามาซาโยคิก็ได้ขานรับ จะอีกเดี๋ยวหรืออะไรก็ตาม แต่ตอนนี้เพียงแค่ยอมรับแล้วเท่านั้นนั่นแหละนะ แต่ถือว่าเป็นการอัปเดตไปได้สวยเลยทีเดียว แล้วต่อมาลามาริเลยพูดว่ายอดไปเลยนะนั่น เธอพยักหน้าอย่างรู้ดี แล้วริมุรุเลยคิดว่าเธอน่ะเข้าใจมันจริงๆเลย พอเขาส่งสายตาสื่อว่าอย่างนั้น เธอก็รีบหลบสายตาโดยฉับพลัน ท่าทางจะเดาจากบรรยากาศและลองพูดดูเฉยๆ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวเหลือเกินนะยายนี่ โยไมก็มีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ส่วนเวล่านั้นเอาแต่หัวเราะเสียงดังเช่นเคย แต่กระนั้นพวกเขาก็ยังสบตาและพยักหน้าให้กัน แล้วการหารือของพวกริมุรุในวันนี้ก็ได้จบลง คืนถัดมา วันนี้ริมุรุก็ยังคงทำงานอย่างแข็งขัน ทุกวันนี้ริมุรุเดินไปสำรวจดูตาสถานที่จริง ตอนกลางวันอยู่เสมอ ไม่ได้ไปเดินเล่นแต่อย่างใด แล้วรับรายงานในตอนกลางคืน สถานที่คือห้องทำงานของริมุรุหน้าที่ส่วนใหญ่ได้ริกูโดเป็นคนทำให้แล้ว แต่ริมุรุยังมีเรื่องสำคัญที่จำเป็นต้องสะสางอยู่ เขาจึงเตรียมห้องสำหรับจัดการเรื่องนั้น ไว้ในที่สำนักงาน และในตอนนั้นชอนเลยพูดว่าท่านริมุรุนี่คือผลการรายงานของท่านโยไมค่ะ ว่าแล้วชอนก็ส่งห่อกระดาษมาให้ริมุรุเธอทำงานอย่างจริงจังราวกับว่านั่นเป็นเลขานุการของแท้ทำเอาริมุรุแปลกใจเล็กน้อย แล้วริมุรุเลยตอบเธอกลับไปว่าขอบใจนะริมุรุพูดอย่างวางท่า แล้วรับเอกสารการรายงานมาไว้ในมือ โยไมดำเนินการภายใต้แผน ซึ่งได้จากการประชุมเมื่อวานนี้อย่างว่องไว แล้วริมุรุเลยพูดว่าเรียบร้อยดีแฮะ แล้วทันใดนั้นเดียโบเลยตอบกลับมาว่าน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งขอรับ เดียโบพยักหน้ารับเสียงบ่นพึมพำของริมุรุ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่า ผ่านมาแค่วันเดียวยอดขายของร้านเหล้าก็เพิ่มขึ้นถึง 10% พอเอาเงินไปหมุนให้พวกผู้ท้าทายเขาวงกตแรงต่ำๆแล้ว ดูเหมือนว่าชาวเมืองก็พลอยได้รับผลประโยชน์ไปด้วย พอริมุรุพูดจบเดียโบเลยพูดว่า ขอรับทั้งหมดเป็นไปตามที่ท่านริมุรุคาดการไว้ เดียโบพยักหน้ารับคำของริมุรุพลางรินน้ำชาให้อย่างละเมียดละไม มันไม่ได้เป็นอย่างที่ริมุรุคาดการเอาไว้เสียทีเดียว แต่ตราบใดที่ผลลัพธ์ตรงตามความคาดหวังก็ยังพอชื่นใจ เดียโบชอบประเมินริมุรุเกินควรจำเป็นไปหน่อยทว่าริมุรุก็ไม่ได้รังเกียจแม้มันจะเป็นแค่คำเยินยอก็ตาม แล้วริมุรุก็ได้จิบชาเข้าไปหนึ่งอึก แล้วริมุรุเลยพูดว่า อ้าว รสชาติไม่เหมือนเดิมนี่นา เปลี่ยนใบชาหรือเปล่า พอได้ยินเช่นนั้นเดียโบเลยพูดว่า ไม่ถูกปากเลยครับ แล้วริมุรุก็ได้ตอบเขากลับไปว่าเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก รสชาติไม่ได้แย่อะไร แต่ขมหนักกว่าปกตินิดหน่อยละมั้ง ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นชอนเลยพูดว่า ข้าจะรีบไปเปลี่ยนให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะชอนพูดอย่างลนลาน แล้วริมุรุเลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ รสชาติมันไม่ได้เลวร้ายจริงๆ แล้วมันก็ยังอร่อยเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าชาที่ชูนะลินให้มันมักจะยอดเยี่ยมไร้ที่ติ ระหว่างที่เขาคิดเช่นนั้นเขาเลยเอะใจขึ้นมาว่า เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า แล้วในตอนนั้นริมุรุเลยถามไปว่า หรือว่านี่คือ ริมุรุยังพูดไม่จบเลยเดโวเลยตอบว่าครับ ท่านเลขานุการอันดับหนึ่งยืนยันว่าจะเตรียมให้ด้วยมือของตัวเองข้าเพียงแค่ตรวจสอบพิษแล้วก็ดูความเรียบร้อยเท่านั้น พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า โอ้โอ้ตกใจหมดเลย ชาที่ชื่อออนชง อร่อยขึ้นมาถึงขนาดนี้เชียวหรือนี่ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ การที่ดีอาโบให้ความร่วมมือกับเธอ แล้วริมุรุเลยพูดออกไปอีกว่า เหลือเชื่อนายร่วมมือกับชิออนด้วย ระหว่างที่เขาพูดออกไปเขาก็คิดอีกว่าพิษไม่ได้มีผลอะไรกับเขาอยู่แล้วที่เดียโบพูดว่าตรวจสอบพิษคงจะหมายถึงว่าลองชิมดูเฉยๆนั่นแหละที่ทำให้ริมุรุตกใจเข้าไปใหญ่ แล้วต่อมาเดียโบเลยพูดว่าท่านเบนิมารุก็ไม่ต้องการชิมทุกวันเลยเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ด้วยเหตุนั้นข้าจึงได้สัมผัสกับความเจ็บปวดเป็นครั้งแรกลองไปเสียทุกอย่างเลยนะขอรับเดียโบตอบกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มริมุรุคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องไปลองอะไรแบบนั้นหรอกแต่หนนี้ก็ต้องขอบคุณเขาแต่โดยดี ก็ชิออนดูท่าจะดีใจใหญ่เลยนี่นาจะว่าไปเธอเองก็เติบโตขึ้นเยอะชิออนผู้ทำเป็นแต่อาหารซึ่งทรงพลังเสียยิ่งกว่ายาพิษอ่อนๆกับชงชาฝรั่งโดยไม่ได้ใช้ skill ตอนงานแสดงดนตรีเธอเคยทำให้ริมุรุทึ่งไปกับไวโอลินมาแล้ว พักหลังมีแต่เรื่องให้ประหลาดใจอยู่เรื่อยที่ตาตึงใจที่สุดก็คือเรื่องนี้ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเดียโบขอบใจนะ แล้วเดียโบเลยขานกลับมาว่าหาไม่ได้ขอรับ แล้วริมุรุเลยพูดกับชิออนอีกว่าชิออนทำได้ดีมากพยายามเต็มที่เลยสินะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคราวนี้เธอรินชาเติมใส่ถ้วยให้ริมุรุเองกับมือถึงจะขมไปหน่อยแต่ริมุรุก็พอใจเหลือเกิน ในตอนนั้นเองริมุรุก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ให้รางวัลดีอาโบแล้วริมุรุเลยพูดว่าจะว่าไปฉันยังไม่ได้ให้รางวัลนายเลยเรื่องยึดครองฟาร์มูดก็ทำได้เยี่ยมตั้งแต่กลับมาฉันก็ดันมอบหมายงานจุกจิกให้เต็มไปหมด พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเดียโบเลยพูดว่าไม่หรอกขอรับข้าหวังว่าจะได้ทำประโยชน์ให้ท่านริมุรุเหมือนกันเดียโบยังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดว่าถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ ริมุรุให้วันหยุดกับฮาคุโร่ตอนนี้เขาก็กำลังฝึกวิชาให้กับโมเมจิผู้เป็นลูกสาวด้วยท่าทางมีความสุข ริมุรุได้พากอบตาไปที่ร้านของเอลสำหรับสมาชิกพิเศษที่ชั้นที่ 95 จะแจกบัตรสมาชิกเลยก็คงเร็วไปแต่แค่อยากใช้มันเป็นตัวล่อให้เขาตั้งใจทำเรื่องต่างๆเท่านั้นถึงตอนนี้จะถูกมิริมลักพาตัวไปแล้วก็เถอะ เวลาล่าบอกว่าอยากฝึกกับกอบตาอยู่เหมือนกันแต่เขาก็น่าสงสารจริงๆนั่นแหละเลยให้เขาหยุดเสียบ้างแล้วริมุรุก็ได้มอบศูนย์วิจัยแห่งใหม่ให้กับกาบิลมันอยู่ในชั้นที่ลึกที่สุดของชั้นที่100ตรงหน้าประตูซึ่งเวลาล่าคอยคุ้มกันอยู่กาบิลเป็นผู้อำนวยการส่วนเบเตอร์เป็นรองผู้อำนวยการนักวิจัยมีเพิ่มมากขึ้นเช่นกันดูท่าว่าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวคนอื่นๆต่างก็ได้รับรางวัลที่คิดว่าสมน้ำสมเนื้อถ้าจะบอกว่าไม่ให้อะไรกับคนผู้มุมานะและอยู่ใกล้ตัวที่สุดอย่างเดียโบนั้นริมุรุยอมไม่ได้เด็ดขาด แล้วเดียโบเลยพูดมาว่าถ้าอย่างนั้นข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องอย่างหนึ่งขอรับเขาพูดกับริมุรุที่กำลังกลุ้มใจเป็นคำพูดสั้นๆที่สมกับเป็นคนอ่านบรรยากาศออกเช่นเขา แล้วริมุรุเลยพูดว่าว่ามาเลย ทันทีที่ได้ยินคำพูดของริมุรุเดียโบเลยพูดว่าขอรับเพื่อน้อมรับต่อข้อเสนอของท่านริมุรุข้าอยากได้ลูกน้องที่มาคอยดูแลงานเบ็ดเตล็ดให้ขอรับ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยถามเขาไปว่าอะเช่นการเตรียมชาน่ะเหรอ แล้วเขาก็พลางคิดในใจว่าการแล้วเชื่อว่าต้องไม่ชอบมันก็ยังอยู่แล้วล่ะนะเดมอนเผ่าปีศาจผู้ทรงพลังอย่างเดียโบอะไรทำให้เขาต้องมาเสิร์ฟชาให้กับสไลม์กันแน่ ริมุรุยังคิดอยู่เลยว่าจุดนั้นมันแปลกๆแต่ทว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดเลยในตอนนั้นเดียโบเลยพูดขึ้นมาว่า เปล่าขอรับไม่ใช่อย่างนั้น การคอยดูแลอยู่รอบกายท่านริมุรุคืองานสำคัญสำหรับข้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอกขอรับเรื่องงานจุกจิกอย่างการไปถล่มประเทศของคนอื่นนะขอรับข้าเลยคิดว่าจะหาลูกมือมาทำแทนดีหรือเปล่าข้าจะได้อยู่ข้างๆท่านริมุรุตลอดเวลาเดียโบพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแล้วริมุรุเลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันไม่ใช่งานจิปาถะเป็นงานใหญ่ต่างหากเล่า ทว่าสำหรับเขาแล้วดูเหมือนว่าการดูแลริมุรุจะเป็นงานที่สำคัญยิ่งกว่าการออกไปรบกับประเทศอื่นเสียอีกแล้วริมุรุเขาก็พลางคิดในใจอีกว่าเขาไม่เข้าใจความคิดของเจ้าหมอนี่เลยจริงๆ แล้วเขาก็ได้ถามเดียโบอีกครั้งนะนั่นสินะแต่ให้คนมีพลังแบบนั้นมาอยู่ใต้บังคับบัญชาของนายมันก็ คนที่เพียบพร้อมทั้งด้านปัญญาและด้านกำลังด้านการสู้รบจนโค่นประเทศหนึ่งได้คงมีแต่เบนิมารุกับโซเอเท่านั้นริมุรุเขาก็อยากทำให้คำขอของเดียโบเป็นจริงอยู่หรอกแต่เห็นทีมันจะไม่ไหวทว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นความคิดที่ด่วนสรุปเกินไป เดียโบได้พูดขึ้นมาว่า หาไม่ได้ขอรับข้าไม่ได้ตั้งใจอยากจะอยู่เหนือพวกท่านเบนิมารุเลยแม้แต่น้อยเท่าที่นึกออกข้าก็พอมีคนเก่าคนแก่ที่รู้จักกันอยู่เลยคิดว่าอาจจะลองชวนพวกเขาดูสักหน่อยแปลว่าอยากหาคนนอกเข้ามาเป็นลูกน้องสินะถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วริมุรุเลยพูดว่านั่นน่ะไม่เป็นไรหรอกจะเป็นต้องใช้เงินทุนไหม ระหว่างที่เขาพูดออกไปเช่นนั้นเขาเลยคิดว่า หากจะชวนมาต้องใช้เงินริมุรุคิดก่อนถามออกไปแต่เขากลับตอบปฏิเสธพร้อมกับรอยยิ้มไม่ขอรับพวกเขาคงไม่สนใจเงินกันหรอกแต่ถ้าถามว่าข้าต้องการรางวัลอะไรตอบแทนก็คงอยากให้เตรียมร่างที่ใช้เป็นที่สิงสถิตไว้นะขอรับ พอได้ยินเช่นนั้นเขาเลยคิดว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองบางทีคนรู้จักของเดียโบอาจจะเป็นเดมอนก็ได้และเขาเลยพูดออกไปว่าเข้าใจแล้วล่ะถ้าเป็นร่างแบบที่ให้เบเลต้าไปก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม หากเขาบอกว่าอยากได้ศพของมนุษย์ริมุรุคงลำบากแย่สภาพของเดียโบตอนที่อัญเชิญออกมานั้นกับตอนนี้ช่างแตกต่างกันนัก แล้วเดียโบเลยตอบว่าขอรับข้าไม่บ่นแน่นอน แล้วริมุรุเลยคิดอีกว่า งั้นก็ดีนาวลิกำลังร้องขอให้ช่วยเตรียมร่างให้เหล่าบรรดาพี่น้องของคุณเทนี่อยู่พอดี เพราะเธอร่วมมือจัดการเขาวงกตด้วยอีกแรงริมุรุจึงตกปากรับคำไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสสร้างร่างไว้เยอะๆดีกว่า แล้วต่อมาริมุรุได้ถามเดียโบอีกว่าเรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรแต่รางวัลแค่นี้จะดีเหรอ แล้วเดียโบเลยตอบกลับมาว่าไม่มีปัญหาขอรับ แต่จำได้ว่าพวกคนที่ตั้งใจเลี้ยงดูข้ามาตั้งแต่เล็กๆมีลูกน้องอยู่ข้าเลยคิดว่าอยากถือโอกาสนี้ดึงตัวพวกเขามาด้วยจะได้ไหมขอรับ พอได้ยินเดียโบพูดเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่ายังมั่นใจเกินร้อยเหมือนเดิมเลยนะ เขาพูดราวกับไม่นึกว่าตัวเองจะโดนปฏิเสธเลยแม้แต่น้อยแล้วริมุรุเลยพูดว่าแต่ฉันไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้นะไม่เป็นไรหรือ พอได้ยินคำถามของริมุรุเดียโบเลยตอบกลับมาว่า หากท่านกรุณามอบร่างให้กับพวกเขาด้วยข้าว่าทุกคนคงยินดีรับใช้ท่านริมุรุอย่างแน่นอนขอรับ เดียโบแสดงความคิดเห็นอย่างหนักแน่นชนิดไม่ให้ปฏิเสธแล้วริมุรุเลยคิดว่าถ้างั้นเขาคงจะไม่พูดอะไรแล้ว เพราะเขาเล่นไม่ยอมฟังเรื่องที่ควรฟังเลยนี่นา แล้วริมุรุเลยพูดว่าแล้วตั้งใจจะพามาประมาณกี่คนกันล่ะจากวิธีการพูดของเขาดูท่าทางจะหลายคนริมุรุคงตรวจสอบความพร้อม ในการสร้างร่างพักพิงเสียก่อนล่ะนะแล้วเดียโบเลยตอบว่านั่นสินะขอรับอย่างดีก็100ตนคิดว่าคงไม่มากไปถึง 1,000 ตนหรอกขอรับ แล้วริมุรุเลยพูดว่าเยอะนะนั่น พร้อมกับนึกในใจว่าน่าจะไม่เกิน 1,000 คนอะไรกันเล่าแล้วทุกตนเป็นเดมอนใช่ไหมนะกำลังรบระดับมโหฬารแบบไหนกันละนั่น แล้วต่อมาริมุรุได้ถามเดียโบว่านายตั้งใจจะก่อสงครามด้วยตัวเองคนเดียวเลยหรือไง แล้วเดียโบเลยตอบกลับมาว่าไม่ใช่อย่างนั้นขอรับข้าไม่ได้อยากให้มาเป็นกำลังรบ หรือถึงเป็นขึ้นมาก็คงไม่ได้เข้าร่วมศึกหนักแน่นอนเดียโบตอบอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วริมุรุเลยคิดว่าหมอนี่ไปได้ความมั่นใจมาจากไหนกัน แล้วริมุรุเลยถามเขาอีกว่าแบบนั้นจะไม่เป็นอะไรเหรอ แล้วเดียโบตอบมาอีกว่า จำนวนมากเกินไปก็เปล่าประโยชน์จริงๆนั่นแหละขอรับเข้าใจแล้วข้าตั้งใจจะเลือกแล้วกำจัดคนไม่จำเป็นออกไปเองเขายังพูดไม่จบเลยริมุรุเลยพูดแทรกว่าผิดแล้วไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อยฉันหมายถึงตัวนายเองน่ะไม่เป็นอะไรเหรอ พอได้ยินริมุรุพูดอย่างนั้นเขาก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ไม่เป็นปัญหาเลยแม้แต่น้อยขอรับ คำยืนยันของเขาทำเอาความเป็นห่วงของริมุรุดูไร้สาระขึ้นมาทันใดบางทีเดียโบอาจจะเก่งกาจกว่าที่เขาคิดไว้ก็ได้ฉะนั้นถ้าเขาว่าไม่เป็นไรตัวริมุรุเองก็ไม่ขัดข้องแล้วริมุรุเลยพูดว่างั้นฉันจะเตรียมร่างไว้ให้สัก 1,000 ก็แล้วกัน พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเดียโบเลยพูดว่าได้หรือขอรับ มันเป็นรางวัลของนายนี่นาเพราะงั้นก็ระวังตัวอย่าให้ได้บาดเจ็บกลับมาด้วยล่ะริมุรุรู้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงแต่ก็พูดเผื่อเอาไว้ก่อน เดียโบก็ได้โค้งคำนับราวกับกำลังซาบซึ้ง เดียโบพูดว่าเข้าใจแล้วขอรับข้าเสียใจเป็นอย่างยิ่งแต่ได้โปรดยกโทษให้ข้าที่ต้องจากท่านริมุรุไปสักพักหนึ่งด้วยเถิดขอรับ เขากล่าวคำอำลาเล่นใหญ่ไปมากริมุรุรู้สึกแบบว่าเฉพาะคุณขึ้นมาเลยทีเดียว แล้วต่อมาเชื่อเลยพูดว่า เรื่องหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของข้าเอง รีบๆไปซะเถอะชิออนพูดราวกับกำลังไล่ตัวเกะกะออกไปให้พ้นริมุรุก็ค่อนข้างเห็นด้วยกันกับเธอเพราะดูท่าแล้วพวกเขาน่าจะรู้สึกไม่ต่างกันราวกับจะสื่อว่าวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีเดโบได้เริ่มต้นออกเดินทางด้วยขาทั้งสองข้างของเขาความจริงแล้วริมุรุก็กังวลอยู่เหมือนกันที่เหลือชิออนเป็นเลขาเพียงคนเดียวแต่เอาเถอะไม่ว่ายังไงเขาก็ยังมีชูนะอีกทั้งคนคงไม่มีเหตุร้ายแรงถึงขนาดนั้นหรอกเมื่อคิดดังนั้นริมุรุจึงมองตามเดโบไปจนลับสายตาพร้อมกับรอยยิ้ม ก็จบแล้วนะครับสำหรับบทที่ 1 แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ